ค่ะคุณผู้ชมคะ ชาวจังหวัดแพร่ค่ะ ได้พร้อมใจทำบุญใหญ่ ไหว้สักการะหลวงพ่อพระพุทธวิชิตมาร 1 ใน 20 พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทย ที่บริเวณสถาบันนวัตกรรมด้านป่าไม้ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ นายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยศิษย์เก่าโรงเรียนป่าไม้แพร่ และศรัทธาประชาชนชาวเมืองแพร่ ร่วมพิธีทำบุญใหญ่ไหว้หลวงพ่อพระพุทธวิชิตมารประทานสันติสุข ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในทุกวันที่ 21 มกราคมของทุกปี ประชาชนต่างพร้อมใจกันนำข้าวปลาอาหารและเครื่องสักการะมาร่วมกันทำบุญด้วยความศรัทธา โดยเชื่อว่าพระพุทธวิชิตมารทรงมีความศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปัดเป่ามารผจญที่ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิต
พระพุทธวิชิตมารประดิษฐานอยู่ในบริเวณสถาบันนวัตกรรมด้านป่าไม้ อดีตโรงเรียนป่าไม้แพร่ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ 1 ใน 20 องค์ของประเทศไทย แต่เดิมองค์พระถูกลักลอบทำลายเศียร เพื่อค้นหาสิ่งของมีค่าภายในองค์พระ ส่งผลให้เศียรหล่นลงพื้น ประชาชนจึงเรียกกันว่าหลวงพ่อเศียรขาดในปี พ.ศ. 2511 โรงเรียนป่าไม้แพร่ โดยนายณรงค์ กฤตานุกูล ผู้อำนวยการในขณะนั้นได้บูรณะพระพุทธรูปพร้อมต่อเศียรกลับคืน โดยสร้างในแบบสุโขทัยปางสะดุ้งมาร และได้รับพระราชทานนามใหม่จากสมเด็จพระสังฆราชอริยวงศาคตญาณ วัดมกุฏกษัตริยาราม ว่าพระพุทธวิชิตมาร ยินดีกันค่ะคุณผู้ชม ทางชุมชนวัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับคัดเลือกเป็น 1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เข้ารับโล่เชิดชูเกียรติ 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีประจำปีงบประมาณ 2567 จากนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ที่อาคารอเนกประสงค์ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกชุมชนวัดศรีสุพรรณ ตำบลหายา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีประจำปีงบประมาณ 2567
สำหรับชุมชนวัดศรีสุพรรณค่ะมีกิจกรรมที่หลากหลายให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมและความเชื่อที่โดดเด่น มีอุโบสถเงินหลังแรกของโลก โดยท่านพระครูพิทักษ์สุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการก่อสร้างนานถึง 12 ปี โดยมีช่าง 10 หมู่ ช่างดุลโลหะบ้านวัวลาย ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานที่สร้างด้วยโลหะทั้งหลังและทุกวันเสาร์นะคะ ก็จะมีการแสดงทางวัฒนธรรม การสอนภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยพ่อครูดิเรก สิทธิการ ศิลปินแห่งชาติประจำปี 2565 ด้านงานสลักดุลเครื่องเงินและโลหะ ที่ถ่ายทอดวิชาการดุลโลหะให้กับเด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ ไปจนถึงสามเณรที่สนใจในการดุลโลหะ เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่ให้สูญหายนั่นเองค่ะ
จังหวัดเชียงรายค่ะ จังหวัดเชียงรายเยี่ยมป่าชุมชนผลักดันโมเดลจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าสู่แนวทางแก้ไขปัญหาไฟป่าอย่างยั่งยืน ที่ชุมชนบ้านร่องบอน ตำบลม่วงคำ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนายอำเภอพาน ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงราย และหัวหน้าส่วนราชการ ตรวจเยี่ยมรับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการป่าชุมชนของหมู่บ้านร่องบอน ตำบลม่วงคำ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย โดยมีนางปราณี ราชคม ประธานเครือข่ายป่าชุมชนบ้านร่องบอน และประธานเครือข่ายป่าชุมชนอำเภอพาน สรุปการบริหารจัดการโครงการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่า
สำหรับโครงการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่านะคะ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในพื้นที่ 413 ไร่ ระยะเวลาคิดเครดิตตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม 2563 สิ้นสุดวันที่ 27 ตุลาคม 2573 รวมเป็นระยะเวลา 10 ปี พัฒนาโครงการโดยคณะกรรมการจัดการป่าชุมชนบ้านร่องบอน ร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์สถานะการดำเนินงานค่ะ ก็อยู่ระหว่างการขอทวนสอบเพื่อขึ้นทะเบียนกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน เพื่อเข้าสู่กระบวนการซื้อขายคาร์บอนเครดิตต่อไป
สำหรับจังหวัดเชียงรายได้กำหนดห้วงเวลาห้ามเผาเด็ดขาดในวันที่ 1 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 แต่ทั้งนี้ทุกภาคส่วนได้เริ่มระดมสรรพกำลังในการป้องกันแก้ไขตั้งแต่ระยะก่อนเกิดเหตุการณ์ ซึ่งในห้วงนี้เป็นต้นไปดำเนินการประชาสัมพันธ์ การให้ความรู้แก่ชาวบ้าน ชุมชนในการบริหารจัดการเชื้อเพลิง การกำจัดเศษวัสดุทางการเกษตร จังหวัดลำพูนก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้มีมาตรการเร่งประชาสัมพันธ์มาตรการลดฝุ่น PM 2.5 จากการเผาในที่โล่งทุกชนิดค่ะ บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเพื่อสุขภาพอากาศที่ดีของประชาชน ที่ว่าการอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ประชุมมอบนโยบายการปฏิบัติงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ทำความเข้าใจกับหน่วยงานและบุคลากรในพื้นที่ ทั้งระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชน ห้ามเผา 365 วัน เพื่อป้องกันปัญหาหมอกควัน PM 2.5 โดยอาศัยกฎหมายตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช 2535 ซึ่งมีโทษทั้งจำทั้งปรับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่าชื่นชมชาวอำเภอเวียงหนองล่อง ที่รวมพลังกันอย่างเข้มแข็งในการช่วยกันดูแลพื้นที่ไม่ให้เกิดจุดความร้อน ซึ่งในช่วง 10 วันที่ผ่านมานะคะ จังหวัดลำพูนพบกับปัญหาหมอกควัน PM 2.5 ที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนอย่างมาก และเป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องร่วมมือกันป้องกันแก้ไข พร้อมเน้นย้ำ 365 วันห้ามเผา และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตักเตือนหากพบการเผา ทำบันทึกเป็นหลักฐาน และหากพบการกระทำผิดซ้ำอีกต้องดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งเตรียมอุปกรณ์ยานพาหนะให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาค่ะ
ทั้งนี้ค่ะ หากประชาชนพบเบาะแสการเผาทุกชนิด สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-510-660 หรือ 053-562-963 หรือแจ้งเทศบาลและ อบต. ทุกแห่ง หรือส่งข้อมูลทางเพจเรารักลำพูนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ